วันเสาร์เหงาได้ไงครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะครับผม แต่ยังไม่รู้นะครับว่าจะไปที่ไหนครับจะขี่ไปเรื่อยๆกันนะครับ ไปกันครับ ครับ ไปกันครับ เรามาถึงแล้วนะครับ หาดเจ้าสำราญครับมืดตื้อๆมองไม่เห็นครับ ตอนนี้กำลังหาที่พักก่อนนะครับผม เข้าในซอยเมื่อกี้ดูไหม
เข้า
ซอยเมื่อกี้
น่าจะถูกด้วย
ที่พักเต็มเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าพักเต็มหรือเปล่า แต่ที่พักเต็ม แต่ไม่รู้ว่าคนพักเต็มหรือเปล่า <laughs> เข้าใจไหม ชิลนะ บรรยากาศเรายังไม่รู้นะเรายังไม่ได้ลงนะเนี่ย หาห้องพักก่อนหาห้องพักก่อน โอ้ยฝรั่งฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งเจ้าสิไปใส่ ขี่ไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า ยิ่งไกลยิ่งเงียบ ยิ่งเงียบยิ่งเหงาอ้าวไม่เกี่ยว ยังไม่เห็นทะเลเลยนะ แต่รู้นะว่าทะเลอยู่ตรงเนี้ยแต่ยังไม่เห็นทะเลเฮ้ยตรงนี้สวย ซีแมนเหรอ ซีแมนเยอะจัด เอา คนเต็มเลยอู้นี่แอบอู้เลย แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถึงแล้ว ถ่ายดูอีกทีนะครับ ดู location พาเรามานะครับทะเลครับ ตรงนี้มันน้ำที่ปล่อยน้ำลงทะเลชัดๆเลย หัวหินหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นเลย หาดเจ้าสำราญ เฮ้ยคลื่นคลื่นมีคลื่น จะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ ตรงนู้นสวยนะบ้านคน น่าจะเป็นบ้านพัก ไปดูกันต่อ ขอดูห้องก่อน เงียบสงบสบายดี ทะเลเดินไปไกลไหมครับ อ๋อติดเลยครับ ว่าอยู่เสียงดัง ฝั่งนู้นเหรอครับ
ห้องประชุมด้านนี้ค่ะ
อ๋อ
อาจจะดังช่วงที่ลูกค้าเปิดประตูออกมาค่ะ อาจจะมีเสียงดัง
อ๋อแต่ในห้องเงียบ ว่างห้องเดียวเลยเหรอพี่
ยังมีว่างหลายห้องเลยค่ะ
พี่พูดก่อน พึ่ง
มองเห็น
ใช่ เราชิดๆฝั่งนู้นปะ ถ้าเขามีห้อง
อยากได้ห้องแรกอ่ะ
ถามเขาไปถามไปก่อน
ถ้าห้องแรก ห้องเหมือนกันใช่ไหม
ริมมีไหมพี่
เอาริมได้ไหม
ได้ครับ
ริมได้
จอดรถก่อนไปกินข้าวก่อน จองแล้วก็ไปกินข้าว พาไปดู เอาตรงนี้คือเป็นทะเลแล้ว
ใช่ค่ะลูกค้าเดินตรง
แต่มองไม่เห็นใช่ไหม
เดี๋ยวลูกค้าลงมาตรงบันไดตรงนี้ค่ะแล้วมันจะมีทางเลี้ยวตรงนี้ค่ะลูกค้าเดินลงไปก็ถึงเลย
อ๋อ โอเค โซนฝั่งนู้นก็ไม่มีแล้วใช่ไหมพี่ห้องอ่ะ
ฝั่งนั้นเป็น beachfront villa ค่ะราคาเริ่มต้นวันนี้อยู่ที่ 6,700 ค่ะ
แต่
พักได้สองท่านเหมือนกันค่ะเป็นบ้านหลังเดียวค่ะแยกกัน
ถ้ามากลางวันน่าจะคุ้มกว่า <laughs> ปิ๊กฟ้าฝั่งนู้น 6,000
หรอติดทะเลใช่ไหม
ใช่ เหมือนกันเหมือนกันไม่ต้องเปิดหรอก ดึก ร้านข้าวร้านข้าว ตรงนี้เงียบดี ไปเฉลยไปเฉลย กับข้าวอย่างแรกมาแล้วครับ มาเพชรบุรีทั้งทีครับสั่งน้ำพริกกินครับผม รสชาติเป็นไงครับ
เผ็ด
ฮะ
เผ็ด
อย่างเดียว อร่อยไหม โอเคตามนั้น อย่างที่สองมาแล้ว มีกั้งมีกุ้งมีปู ชิมดิชิมดิ ชิมชิม วางโทรศัพท์ก่อน
นี่มันหอย
วางโทรศัพท์ก่อน ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ สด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  กินไม่ได้นะครับ มันก็กินไม่ได้ครับ เอาละ ขอตัวไปกินกันนะครับ ถึงห้องพักแล้ว คืนละ 3,200 นะครับ เข้าตอน 2 ทุ่มโคตรไม่คุ้ม ห้องน้ำโอเค ที่นอนโอเค นุ่มหรือเปล่าห้อง ถึงโอ้ยนุ่มมาก ตัวนี้เขาไว้ทำอะไรครับ กินเหล้าเหรอ ตัวนี้เขาไว้ทำอะไรกินเหล้า ดูวิวดูวิวดูวิว กลางคืนน่าจะไม่ค่อยเห็น ตอนเช้าน่าจะไปดูอีกทีนะครับ ให้ดูวิวกลางคืนสักก่อน โย <laughs> ฝั่งตรงข้ามมีสัมมนาครับ มันมาก ไม่รู้ในกล้องได้ยินเสียงหรือเปล่า อ้าว วิวตรงนี้ <coughs> อ๋อว่าแล้วทำไมเขาให้อยู่วิวตรงนั้นปิ๊ก ตรงนั้นเป็นสระน้ำที่เขาเลือกห้องให้เราครั้งแรก แต่เราเลือกมาสุดท้าย ตรงสุดท้ายไม่มีสระน้ำ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ใหญ่มาก อุ้ยได้ยินเสียงคลื่นทะเลเลย ฮึมฮึมฮึม ตรงนู้นจะเป็นทะเลนะครับ <coughs> โอเค ขอตัวสักครู่ ใช่ ไปชม ชายหาดก่อนนะ เขาบอกให้ลงไปทางนี้
ชายหาดตอน 3 ทุ่มครึ่ง
ลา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  ลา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  ลา ลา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  คุณปิ๊กขึ้นทำการแสดงครับ
ไม่
เอา
อยู่ที่ห้องน้ำไอ้ดูสระน้ำจริงเหรอ
มึงดูเขามึงดู <laughs> มีทางเดินนี่คนมาออกกำลังกาย นี่สระน้ำ
เขาปิดแล้ว
สระน้ำ อุ้ยเสียงขึ้นทะเล ให้ดูตอนกลางคืนก่อน ว้าว เนี่ยมาถ่ายรูปตรงนี้ ไปนี่ไง
แต่ว่าไม่มีชุดไง
อุ้ยเสียงน้ำทะเล เร็วๆๆไปดูก่อน นี่ไง บ้านตรงนี้ไง 6,000 private 6,900ถ้าวันธรรมดา 6,000ถ้วน อุ้ยเสียงคลื่นทะเล ซัดมาถึงกำแพงนี่เลยตูมตูม ตูมดูดิ ดูบ้านหลังนี้ ซิลเวอร์ ซิลเวอร์อยู่หน้าชายหาด หาดเจ้าสำราญนะครับ ว้าว ตรงนี้สะพานปลาเหรอ อุ้ย จริงๆมองไม่เห็นนะแต่ในกล้องแบบสว่างมากนี่มาดูในกล้อง ก็สว่างอ่ะเห็นหมดเลย ตรงนี้มีเกาะเล็กๆเนี่ย เกาะหิน เนี่ยเห็นหมดเลย มาดูในกล้อง นี่ ดูดิ เห็นหมดเลย เป็นแบบเกาะแบบกันคลื่นอะไรอย่างงี้ <coughs> ลองไปเล่นน้ำไหม
ไม่ถ่ายรูปให้หน่อยสิ
นั่น มาแล้วไง ดูครับดูครับอุ้ยบรรยากาศดีจัด ว้าวว้าว ว้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า <coughs> มาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ คุ้มราคาครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับให้ดูดีไหม ปึ้ง พร้อมยัง ลื่นจริงลงตกลงน้ำที่ทำไงนะ พามาดูทะเลหน่อยเร็ว อากาศโคตรเย็นนะครับ ทะเลหวานเจี๊ยบมาดูเลยไม่เชื่อเดี๋ยวชิมให้ดู ขอโทษทีมือไม่ถึงไม่ได้ชิมแล้ว ดูวิวนะครับ แดดอุ่นๆแดดอุ่นๆ ไปเราพาไปชม ชื่อโรงแรมเรายังไม่รู้เลยนะครับ ที่มา โหบรรยากาศแบบ ไม่มีคน น่าเล่นมากแต่ว่าร้อน นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่ห่วงยางห่วงพลาสติกครับ <laughs> ห่วงพลาสติก นี่ตรงนี้ถ่ายรูปสวยนะนี่ นี่วิชาตัวเบาครับ วิชาตัวเบา จุกลูจุกลู จุกลู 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 <laughs> นกกระสงสัย ตอนเช้าก็ประมาณนี้นะครับ เราได้ ไม่มีอะไรครับตื่นมาก็ไปกินข้าวตอนเช้า แล้วก็ กลับแค่นั้นครับเดี๋ยวไปแวะที่ไหนต่อเดี๋ยวเราไปดูกันครับไป โซนหน้าห้องพักครับเดี๋ยวพาไปชมโซนหน้าห้องพักก่อนลืมไป ตรงนี้เป็น แบบ ที่พักผ่อนครับถ่ายรูปได้น่าจะช่วงเย็นอากาศดี เนี่ยครับจริงๆเขาให้จองห้องอยู่กลางๆนะครับเพื่อที่เปิด มาจะเห็นสระน้ำตรงนี้เป็นวิว แต่เราเลือกที่ตรงขอบครับ เปิดมาอ๋อวิวธรรมชาติอ๋อได้อยู่ โอเค ทางขึ้นไปห้องนะครับ เขตก่อสร้าง เรือนสบายนะครับตรงนี้ แต่ไม่รู้เอาตรงไหนมาสบายครับ อ๋อ ตรงนี้เมื่อก่อนน่าจะเป็นแบบ นวดครับเป็นร้านนวดอะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่ น่าจะเป็นช่วงซีซั่นอะไรเงี้ย คนน่าจะมานวดกันอ๋อตรงนี้ โอ้บ้านหลังนี้แบบฟินจัด ถ้าใครเป็นเจ้าของนะครับสบาย เดินทางกลับกันนะครับ แวะหน่อยแวะหน่อยไหนๆก็มาแล้ว ชายหาดปึกเตียนนะครับ เดินดีๆนะครับดูจากร่องรอยครับ คลื่นทะเลซัดขึ้นมาครับเนี่ยครับ มีผ้าไปเอ้ยมีนางยักษ์ด้วย บรรยากาศดีคนไม่เยอะ สภาพดูไม่ได้เลยครับ ตอนนี้เราได้เดินทางกลับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่า คุณหนุ่งครับจะไปวัดที่มีมังกรหลายๆสีนะครับแต่เขาบอกว่า ถ้าเที่ยวแล้วจะไม่มีที่เที่ยวอีกใช่ไหม ก็เลยขอตัวกลับเพราะว่าไปกินข้าวแล้วง่วงนอน
เปล่าค่ะเป็นคนเมา
เจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ